สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับว่าก้าวไกลแจงพงศธรไม่ได้หนีภาษีชี้มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ เชื่อมีคนต้องการดิสเครดิต เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายรังสิมันต์โรมในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนายพงศธร สอนเพชรนรินทร์ซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสสพรรคก้าวไกลระยองเขตสาม ได้ร่วมกันแถลงข่าวกับสื่อมวลชนกรณีข้อกล่าวหาเรื่องภาษีและก็คดียักยอกทรัพย์ตามที่ปรากฏในข่าวนะครับ รังสิมันต์เนี่ยอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนายพงศธรทำหน้าที่เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสสของนางสาวเบญจาแสงจันทร์ มีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เมื่อคำนวณตลอดทั้งปีเนี่ยนายพงศธรจะมีรายได้ไม่ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดให้ต้องจ่ายภาษีนะครับ เพราะฉะนั้นตลอดสามปีมานี้เนี่ยพงศธรไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มภาษีทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็โดนหักภาษีหน้าที่จ่ายและพงศธรก็ทำแบบฟอร์มสส สี่ทับเจ็ด เพื่อยืนยันว่า มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีนะครับ ประเด็นที่สองครับ กรณีที่สื่อได้พาดหัวข่าวว่าโซเชียลทั้งขุดทั้งแฉนายพงศธรว่าไม่ได้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่กลับพบว่ามีการใช้ชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้า ขายเบียร์ใส่รถกันเป็นลังๆอีกด้านหนึ่งก็ขุดไปถึงคดียักยอกปีหกหนึ่งพาดหัวค่อนข้างรุนแรง ก็ขอชี้แจงดังต่อไปนี้นะครับ กรณีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนายพงศธรร่วมหุ้นกับเพื่อนเพื่อดำเนินธุรกิจนี้จริงครับ แต่การประกอบธุรกิจนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ที่นำไปสู่การปันผลจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ในเมื่อไม่ได้รับเงินปันผลเนี่ยนายพงศธรก็ไม่เคยต้องไปยื่นเสียภาษีในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นรายได้ของนายพงศธรในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมาจากการทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้ชำนาญการสสเท่านั้นแหละครับ ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับคือคดีความที่นายพงศธรเคยถูกแจ้งความร้องทุกข์ในคดียักยอกทรัพย์ ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ชัดเจนแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางตำรวจก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องดังนั้นจึงยังมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้นะครับ ผมขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนครับว่าเราเข้าใจดีในเรื่องการตรวจสอบ และเราก็ยินดีนะครับที่พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเนี่ยจะตรวจสอบพวกเราเพราะว่าถือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการเมืองที่มีความโปร่งใสขึ้นมา แต่เมื่อพิจารณาจากพาดหัวข่าวและจากประเด็นที่มีการโจมตีเนี่ยต้องเรียนว่าเกินเลยจากข้อเท็จจริงไปมากนะครับสุดท้าย ก็คงจะคิดเป็นอื่นไม่ได้หรอกครับว่าคงจะมีกลุ่มบุคคลหรือไม่ก็ใครบางคนเนี่ยหวังจะใช้ข้อเท็จจริงเหล่านี้หวังประโยชน์ทางการเมืองจากการดิสเครดิต ผมขอฝากนะครับว่าอย่าเลยครับเรามาสู้กันเพื่อเอาชนะใจประชาชนมากกว่าจะมาใช้การสาดโคลนดิสเครดิตในทางการเมืองนะครับ